สวัสดีครับ บ้านสวนลุงอิดนะครับ ที่เห็นอยู่นี่คือ ออเดอร์ หญ้านรก จักรพรรดิที่สั่งเข้ามานะครับ เยอะครับช่วงนี้ ก็ ต้องขอบคุณ FC นะครับ เพื่อนๆ ที่ สนใจแล้วก็สั่งเข้ามานะครับ เฉพาะที่เห็นอยู่เนี่ยนะฮะ 3-4 กระบะเนี่ยกระลังหนึ่งเนี่ย อันนี้ 1,500 ท่อนนะครับ แต่ที่อยู่ในเนี้ยหนึ่ง นะครับ ก็ ยังไม่ครบดีนะครับ ลุงอิดก็ต้องไป ตัดเพิ่มนะครับ หลังจากเมื่อวานนี้สั่งตัดไป1คันรถเช่นกันนะครับ ระยะ 2-3 วันนี้หมด ตัดหญ้าไป2คันรถเลยนะฮะ2คันรถก็น่าจะ แถวแถว พันกว่าต้นนะฮะพันกว่าต้นนะครับ เพื่อส่งไปให้ ลูกค้าที่สั่งเข้ามานะครับ ที่ว่า10,000 ท่อนนะครับ ก็ ทยอยส่งนะครับ ช่วงนี้อาจจะ ล่าช้าไปบ้างนะครับ เมื่อวานก็ส่งไป โคราชแล้วนะครับ บุกปักช่องครับเมื่อวาน นรกจักรพรรดิบุกปักช่องหนึ่งไปแล้วนะครับ คือ พี่สาวนะครับ พี่สะใภ้ แฟนของพี่ชายที่โคราชนะครับ เสียนะครับ จะเผา วัน เห็นบอกว่าวันพฤหัสนี้นะครับ ก็ วันนี้ หลังจากส่งออเดอร์ล็อตนี้ไปแล้วก็จะขออนุญาตนะครับ พักสัก1วันนะครับ เพื่อ วัน2วันเพื่อไปเผา นะครับ พี่สะใภ้นะครับ ที่โคราช นะครับ เดี๋ยวจะให้ดู ต้น หญ้านรกจักรพรรดิที่ตัดมาเพิ่มนะครับ นี่ครับ สวยๆนะครับ ที่ตัดมาเพิ่มนะครับ ก็ออเดอร์เข้ามากะว่า จะส่งวันนี้นะครับ เหลืออีก 3-4 ออเดอร์ หลังจาก กลับมาจากโคราชแล้วจะทำการ ส่งให้ FC นะครับ นี่ฮะ ต้นเขา อวบสวยงามเลยนะครับ นี่คือ นรกจักรพรรดิแท้นะครับ ของบ้านสวนลุงอิดนะครับ ซึ่งตรงนี้นะฮะ ก็ได้2เดือน ถ้าว่าเดือนที่แล้วนะครับ ตัดให้วัวเนี่ยโอ้สบายมากครับ ไม่ต้องบดสับเลย วัวกินอย่างอร่อยอร่อยนะครับ นี่ฮะ ที่เหลือจากการตัดต้นพันธุ์ก็ จริงๆแล้วถ้ามีลุงอิดมีวัวนะครับสบายเลยครับ นะฮะ แต่ลุงอิดก็ คือพยายาม บอกคนบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับว่าให้เอาไปให้วัวกินได้แต่เขาเกรงใจนะครับ เพราะบ้านผมจะ <laughs> มีรั้ว ปิดมิดชิดนะครับแต่เข้ามาทีก็ ต้องขออนุญาตต้องอะไรกันซึ่ง ก็เป็นคุณสมบัติของผู้ดีนะครับเขาให้ความเกรงใจเพียงแต่ว่า ไอเราก็ อยากจะแบ่งปันนะครับ ส่วนที่เหลือจากส่งไปให้ ลูกค้าหรือสมาชิกแล้วนะครับจะเป็นใบ เนี่ย สวยๆงามๆของมันนะครับ โน่นนะผมจะให้ดูเป็นกองๆนะครับ นะครับทั้งที่พยายามบอก เพื่อนบ้านแล้วว่าให้มาเอานะครับ คือถ้าเขาไม่มาเอาก็ผมก็จะ ตากแดดไว้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ เอาไปทำเป็นปุ๋ยไปนะครับ นี่ฮะ ออเดอร์ ชุดนี้ก็เยอะนะครับ ซึ่งลุงอิดก็พยายามที่จะ ตัด ส่งให้นะครับชุดนี้ก็จะไปที่ บุรีรัมย์ใกล้ๆกันนี้เองนะครับ นะฮะ ก็ มาแล้ว ยังไงก็ฝาก เพื่อนๆ FC ช่วยกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ที่ช่องบ้านสวนลุงอิดนะครับ แล้วก็สนใจก็ตอนนี้ นรกจักรพรรดินะครับท่อนละ1 บาทนะครับ โทรมาที่ 0812049151 นะครับ ส่วนท้ายเขื่อนนะครับที่ว่าจะตัดสิ้นเดือนนี้สงสัยยังไม่ได้ตัดซะแล้วนะครับเพราะว่า ตั้งแต่โดนพายุพัดกระหน่ำมา พังหมดเลยครับ เพราะว่าท้ายเขื่อนเขาต้นเขาจะอ่อนนะครับเมื่อโดนลมโดนอะไรแรงๆก็จะ ลู่แล้วก็ล้มเลยนะครับ ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ